สวัสดีค่ะเช็คอินถิ่นตูนวันนี้นะคะ เป็นความภาคภูมิใจที่ไม่ใช่แค่ในระดับของคนในจังหวัดสตูลนะ แต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยของเราค่ะ เพราะว่าเราจะพาไปดูสถานที่ที่ถูกทางยูเนสโกค่ะ คัดเลือกขึ้นมาให้กลายเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยนะคะ ซึ่งก็คืออุทยานธรณีสตูลค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันค่ะ และจุดแรกที่เรามานะคะ ก็คือพิพิธภัณฑ์อุทยานธรณีสตูลค่ะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะเป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์นะคะ ข้อมูลความรู้ที่เกี่ยวข้องกับซากดึกดำบรรพ์ของสตูล และด้านในเนี่ยนะคะ ก็เป็นการรวบรวมค่ะของเรื่องธรณีวิทยา แล้วก็จะมีเรื่องของระบบนิเวศวิทยา นี่คือการจำลองของถ้ำเลสเตโกดอนค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้แอนจะพาทุกคนร่องเรือนะคะ แล้วก็ลงไปพร้อมกับจะไปดูที่นี่ค่ะ ดูซิว่าจะว้าวขนาดไหน ตอนนี้ค่ะเราเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้มานั่งชิลๆแบบนี้รับลมนะ แล้วเราก็จะมุ่งหน้าไปที่บริเวณถ้ำเลสเตโกดอนกันค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถ้ำเลสเตโกดอนนะครับ
ครับผม
การท่องเที่ยวถ้ำเลสเตโกดอนของเราก็ขึ้นอยู่ระดับน้ำทะเลครับเพราะเป็นน้ำทะเลหนุนเข้ามาในถ้ำเลถ้ำเลของเราความยาวก็เกือบ4
ค่ะ
กิโลครับ
ชึบโอเค ตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ ไปค่ะ
ครับ
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่บริเวณด้านในถ้ำเลแล้วนะคะ พอเราส่องไฟอะค่ะเนี่ย เราก็จะเห็นความงดงามของธรรมชาติที่เป็นหินงอกหินย้อยค่ะ เหมือนเต่ามาก ไกลมากเลยค่ะ ปกติลอดแต่ท้องช้างค่ะวันนี้เราได้ลอดหัวใจช้าง ด้านหน้าของเราค่ะก็คือปากถ้ำนะคะ ทางออกค่ะ ที่จะเป็นรูปทรงเหมือนหัวใจ ถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่น้ำแห้งลงไปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเป็นหัวใจเต็มดวงเลยค่ะ ตอนนี้เราได้พิชิตถ้ำเลที่ยาวที่สุดในประเทศไทยแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้ค่ะเราเดินทางกันมานะคะ อยู่อีกหนึ่งสถานที่สำคัญของ Geopark ค่ะ ซึ่งก็คือสะพานข้ามกาลเวลานั่นเองนี่ ถ้าหากว่าเรานะ มองจากมุมสูงลงมานะคะ ก็จะเห็นเป็นหินของทั้งสองยุคค่ะ ที่เขามาเจอกันนั่นเองนะคะอ่ะถ้าอยากเห็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินไปกับแอมนะ เพราะว่าแอมเองก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะ สะพานแห่งเนี้ยเขาทอดยาวไปเลยนะคะ ฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นแบบริมหน้าผา อีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นแบบริมชายฝั่งค่ะ โดยที่เขาตั้งใจว่าสะพานแห่งนี้นะ จะทำให้เราอ่ะได้ทำการศึกษาเรื่องของธรรมชาติ เรื่องของธรณีวิทยาของทางการเลียบชายฝั่งแบบนี้นะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเส้นทาง Geopark ของเรานะคือผลิตภัณฑ์ชุมชนนะคะ คือชิมเมลอนค่ะ เขาเป็นเมลอนที่ปลูกโดยไม่ใช้ดิน แล้วก็มีการสลัก Geopark ค่ะ เข้าไปอยู่ที่เปลือกของเมลอนด้วย ใครอยากจะไปชิมไปชิลที่นั่นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ควรจะต้องไปเช็คอินกันค่ะ อยากให้ทุกคนนะรีบเก็บเสื้อผ้าใส่กระเป๋า แล้วจองตั๋วมาที่สตูลด่วนเลยค่ะ เพราะว่าคุณจะได้มาพบเจอกับความมหัศจรรย์ของโลกนะคะ ที่ถูกบันทึกไว้เป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยของเราค่ะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะทุกคนค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสำหรับวันนี้แอบไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ